โอ้โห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 ไปหมดเลย โอ้โห ลากยางแรงครับ นี่ครับเห็นไหมครับอุ้ยมาแล้วมาแล้วแต่เช้าเลยครับ นี่โอ้โห ไปกับสายน้ำครับ สุดยอดเลยครับ อุ้ยอยู่อยู่ โอ้มาแล้วอุ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้เยี่ยมมาอยู่ครับ โอ้ตัวงามแห้ง ใส่สวยอะไรครับเบิ้งปลาเฮา สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พ่อกับพ่อยงคือเก่าครับมื้อนี้ผมสิพามาใส่เบ็ดปลาโดปลาขาวครับมาลุ้นมึงว่าสิบายมาเด้อครับ เบ็ดที่ใส่คือเก่าครับ เบ็ดเกาโอครับแล้วก็เหยื่อปลาดุกมาลุ้นมาลุ้นครับลมหนาวหนาว มีโอกาส เกี่ยวส่วนหางครับอ่า
ลมแรง
ได้ไหม โอ้ลมเลย มีโอกาส สูง อะไรมาดูกันครับ โอ้โห นี่ สวยสวยครับ สวยงาม นะครับ ประมาณโลกว่าครับ ใหญ่อยู่ กับตัวไปแต้มแรกครับสำหรับมือนี้ครับมันหมานเลยครับลุ้นขึ้นต่อนี่เลยอีกหลายหลัง ด้านหน้าจมครับ
มันไปพันป้ายอยู่พันป้ายใหม่
เอ้ยไม่หักมาเลยตัวนี้หักเลยนี่ ด้านหน้าครับ ยังอยู่ไหม ตัวลายลาย โอ้โหนั่นนั่นครับนั่นครับมาแล้วครับแต้มที่สองครับโอ้โห แต้มสองครับ เต็มคำ โอ้โห สวยงามครับ เย้ แต้มที่สองครับ เงียบหมดแล้ว ถึกปลาถึกปลาถึกปลาแล้ว พุ่น นี่โอ้โห ไปกับสายน้ำครับ โอ้โห ไม่ธรรมดา โอ้ย เอ้ย สุดยอดเลยครับ โอ้ big size ครับ big size มาแล้วมาแล้ว โอ้โห โอ้โห มันๆครับในที่สุดกะ ได้ตัวครับตัวนี้เป็นแต้มที่สามกับประมาณสามโลครับตัวนี้ให้เติมครับ หนาเติบอ้วน อ้วนแห้ง โอ้ สัตว์เต็มคำเลย เย่เย่ อ่า มันมันครับมันมันครับ สามแต้มแล้ว แต่เหนียวเหมิดครับเหลือหลังคุณ สองแต้มครับ สาม จมเลยจมเบ็ดเสียพูดพูดข้างในข้างใน เขาไปด้านในพุ่นครับ อยู่ด้านในเห็นป่ะพุ่น แต่มันแน่ใจว่าจะอยู่ป่ะครับเพราะว่า เห็นแต่ป้ายหางเบ็ดโผล่อยู่พุ่น มารุ้นกันครับหลังนี้ครับจะอยู่ไหม หลังนี้จอมโหดครับ คันเก่าป้ายหักเลยครับ อยู่บนห้อนี่ โอ้ย เดี๋ยวเออเหรอ ไม่หอด อืมป้ายหักเลย ป้ายหักเลย โอ้ นะครับ ขนาดนี้ลูกเบิ้งแล้วครับ หนาวแล้ว โอ้ กระจังหวะกระจังหวะ โอ้ โอ้น้ำตรงหัวตัวนี้ โอเค โอ้ยอยู่อยู่ โอ้ออกมาแล้วโอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้เยี่ยมมาอยู่ครับ มันนี่มัน เดี๋ยว เห็นตัวยัง ว้าว ว้าว <laughs> ไอ้ยา โอ้โห ไม่ธรรมดาอีกแล้ว โอ้โหครับพี่ big size big size อีกแล้วครับ โอ้โห โอ้เฮ้ยเรือเรือ ว้า เรือนี่เราจะเป็นเรือเนาะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาขอความกันครับ บ่ได้เลยนะครับ โอ้ เอา มาแล้วครับ สามโลอัพคือกันครับตัวนี้ครับใหญ่เติบครับ ต้องไปของอยู่ด้านล่าง โอ้ ตัวใหญ่กว่าตัวนั้นอีกเนี่ย ใหญ่กว่าตัวนั้นอีกครับ ดูใส่ครับ วันนี้เป็นวันของเฮาครับ เพราะว่าหลังนี่ โอกาสที่ติดน้อยครับ ปูไปเลย เฮ้ย โอ้ หนักอะไร ลุ้นกันต่อ เออ ด้านหน้านี่เป็นพันๆครับ ไปเกี่ยวอีหยังเนาะเกี่ยวต้นหญ้า โอ้ยเบ็ดขึ้นอยู่ด้านบนเลยตอนน่ะ แสดงว่าสวบลากเขาไม่ได้ปลาเลย พี่ เงียเมิดแล้วครับ โอ้ เจ้าพ่อเลยตัวนี้ตัวนี้ สายใหญ่มากเลยครับ โอ้โห ครับ เด็กแว้นครับเด็กแว้นครับเนี่ย ใส่นี่เขาจะบอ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 เอาครับจะปล่อยครับปล่อยหน่อยโพด ครับ ปล่อยไปครับ ไปไปบอกฟองเมื่อกี้เดินมือเด้อ <laughs> โอ้โหเลยครับหลังนี้ ครับผมผมจะกินแต่ตัวใหญ่ๆครับ แสงตะเวนยามค่ำครับ แสงตะเวนยามเย็น โอ้ย ลมเย็นๆนี่ครับคุณอยู่บนน้อนี่เนาะ เอาคันติ้งติ้งคันติ้งติ้งคันติ้งติ้งแน่นอนอะไรครับคุณนี่อุ้ยโอ้อีกแล้วครับท่านเฮ้ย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 ขอแต่ข้างเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะรุดบ่ล่ะ
ขอแต่ข้างพี่น้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นบอกครับเห็นยังไหมเอาเบิ่งนี่แหละครับโอ้ยมาจังไหนเนี่ยโอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเฮ้ยมันสัตว์มันเขาจังไหนวะเนี่ยมาจังไหนเนี่ย
เหมือนตอนกัดปลามันกัดเร็ว
สัตว์โอ้ยอย่าเกือบแม่นพลาดเลยนี่
ใส่ถุงไว้ก่อนเดี๋ยวหลุด
โอ้โหเฮ้ยเอาครับอุ้ยเปล่าเปล่าโอ้ตัวงามแห้งใส่สวยอะไรครับเบิ้งปลาเฮาพี่เด็กใส่คัดพิเศษเลยโอ้แน่นอนเนี่ยเกือบไปแล้วอีพออีแม่เลยขันย้อนยังมาไปเกาะจึงได้เกาะอยู่ใต้ข้างถือว่าเป็นที่แรกที่ของป้าที่เขาใส่นี่ครับครั้งแรกได้หรอจริงจริง
อืมแมลง
กูไปเลยไปเบื้องด้านหน้าก่อนครับอยู่ไกลๆกันครับในในในหลุมนี่ครับเฮ้ยอยู่ในบุงนี่ครับด้านหน้าครับวิถีอีสานบ้านเฮาครับจังซี่ละสู้กันเต็มที่ครับถ้ากลับที่ใดบ่รอครับเพราะว่าตอนนี้กับมีปัญหาหลายอย่างทั้งเพจทั้งหยังถึกแฮกนะครับก็ชีวิตเฮามันต้องดำเนินต่อไปครับสู้กันต่อไปนี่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 เบิ่งเบิ่งคุณกับพนักงานบุญเห็นบ่น่ะมันล่มล่มหมูป่าโอ้ยกายหลุดไปซ้ำที่ไหนวันนี้โอ้โหมุนอุยปุยเลยครับเฮ้ยถึงที่กินนี่นะยังเหลือบใหม่ๆอยู่นะโอ้ยบ่เข่าฮะเบ็ดเขาไปกออยู่ข้างในเสียดายเด้ครับลังนี่เอาไว้ก่อน แม่นอีกบ่แม่นอีกบ่ครับ บ่น่าแม่นปลาดุกนะไก่ แม่นบ่ โอ้ย ปลาดุกครับ ไอ้เฮาก็นึกว่าจะถือปลาอีกแล้ว เนี่ยแน่งคือคักเลย โอ้ปลามื้อนี้มานาลีครับพี่น้องเอ้ยเฮา โชคดีแฮง เบิ่งครับ ได้ปลา ชะโดเต็มเรือเลยเต็มนากะหลี ครับ สิบกว่ากิโลครับมื้อนี้ หมานาลีครับตั้งแต่ใส่มา โอ้โหยกแตกพอขึ้นเลยครับโอ้ หมาเนี่ยครับพี่พี่น้องเบิ่งครับ โอ้ จังสีนะครับมื้อนี้สุดๆ นะ อ่ะ ไว้ไว้มื้ออื่นเช้าครับเฮาสิมายามกันใหม่ครับ นี่ถือว่าผลงานเราเป็นที่น่าพอใจแฮงครับหมาเติบ ไปกลับบ้านแล้วครับ แต่เวลายับเบ็ดครับมาเด้อ ลุ้นกันครับ ด้านหน้ายิบยับยิบยับครับ อือหือมาแล้วมาแล้วนะสิ หูเลยครับ โอ้ เป็นปลาอะไรหุย โอ้ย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 ไปหมดเลย โอ้โห ลากยางแรงครับ โอ้ย โอ้โหเกือบแม่นดันบนหัก นี่ครับเห็นไหมครับหุยมาแล้วมาแล้วแต่เช้าเลยครับมันมัน ตัวใหญ่ๆเลยครับใสสวยมาก อือหือ
ไล่เหรอ
เน้นๆเลยครับหลังนี้ครับ
อืม
โอ้โห โอ้
โอ้ยดีดนะ
โห
อืม
แรงมาก เต็มเต็มคำเลย เต็มเต็มคำครับ โอ้กินเต็มคำเลย โอ้โห สัตว์ก็เต็มปากเลยครับหลังนี้แต่กูอย่างเดียว ทำเลโล่งๆครับ ปกติโซนทั้งสี่ผมจะเน้น ผมจะลุ้นปลาขาว อ้าว ตัวแรกแหกหมานสำหรับเช้านี้ครับ โอ้กัด กินเลิกแข้งครับไปไปลุ้นกันต่อครับ คือมันขาดสาย ด้านหน้าครับด้านหน้าครับยิ้มยิ้มมาสิครับแมนบอ ตึงๆหนักๆลงสิ โอ้ ผมไม่นึกว่าได้ถือครับ หลังนี้เหมือนจะยุบๆอยู่เมื่อกี้ ครับ โอ้ ปลาดุกครับ ครับเช้านี้เด็ดหนึ่งแต้มครับถือว่าหมานเติบอยู่ครับ มื้อคืนเท่าไหร่ไปหาครับลูกกับเช้านี่เป็นหกครับ ถือว่าหมานอยู่ช่วงนี้ครับ เงียบปลาดุกเฮาครับ ขอบคุณครับทุกไลค์ทุกแชร์นะขอบคุณทุกการติดตามครับไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เย้กับข่าวห้องเดือดร้ายแหละครับ ไหวไม่เกี่ยวเขา